ร้องเพลงอาจจะแค่นั้นนอกแต่การมอบความสุขยังไม่จบแค่นี้ ยังไม่จบแค่นี้ ขอ backdrop ครับ ตรงนี้ตรงแค่นี้โน่ ตรงแค่นี้ ทางเข้า เราดักทุกคน ให้เขียน Post-it มีทั้งระบายความใคร่ ยังมีทั้งถามคำถามมีทั้งฝากความคิดถึง โน่พี่อยากให้โน่ เลือก แฟนๆของเรา ขึ้นมาอ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อนมีบางอันเนี่ยบางอันน่ารักมากที่เลือกมานะ อันนี้โน่ตอบได้ก็ตอบอันนี้ตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบ คำถามโหดมาก พี่โน่ขาชอบใส่กางเกงในสีอะไร จะได้ซื้อให้ถูกค่ะ น้องบิ๋ม ขึ้นมาน้องบิ๋ม น้องบิ๋มขึ้นมา เมื่อเธอกล้าถาม พี่โน่ก็กล้าตอบขึ้นมา ชิดแข็งมาแล้ว ไม่ได้เตรียมด้วย มาตอนไม่สบายเลยล่ะมา
ผมอยากรู้ว่าตอนที่ถามอ่ะเขารู้ไหมว่าจะต้องออกมา
<laughs>
รู้
ไม่รู้
ครับ
ของเธอใช่ไหม อ่ะถือไมค์ถามสิถามเองบนเวทีสดๆถามในสิ่งที่เธอเขียนมา ถาม อ่าน ถามตรงๆ
ครับ
ชอบใส่กางเกงในสีอะไร จะได้ซื้อให้ถูกมาเจอคราวหน้า
ผมชอบใส่กางเกงในสีดำครับสีดำกับสีขาวสีเทาก็ได้ ครับ แต่ว่ามันจะยากอย่างหนึ่งเพราะว่าผมเป็นคนเอวเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่ ไซส์เอวมันอาจจะเป็น M ไง แต่ว่าต้องเลือกที่มันมีพื้นที่เยอะหน่อย
อ๋อ สีไม่สำคัญ สีไม่สำคัญแต่ว่าตรงนั้นเอเคอร์เยอะหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ โอเคดังนั้นรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสีอะไรโอเคไม่ต้องยืนยันหรอกนะไม่ต้องยืนยันหรอกว่าสีจริง
ครับผม เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่สื่อพูดถูกว่าผมใหญ่อันนี้ถูก ครับหมายถึงหัวใจนะเป็นคนใจถึงเป็นคนใจใหญ่นะฮะใช่เป็นสิ่งที่ขอบคุณครับ
โอเคน้องบิ๋มจับหนึ่งสิ่งจับหนึ่งสิ่งวันนี้ห้ามกอดวันนี้ห้ามกอด
อันนี้คืออะไร
มอบให้น้องบิ๋ม
โอเคเดี๋ยวผมเซ็นให้เดี๋ยว
แด่คำถามอันแรงกล้า
ครับขอบคุณสำหรับคำถามที่ ถ้าไม่ได้มาเป็นผมก็คงจะไม่ได้ตอบคำถามขอบคุณมากครับ
เป็นคำถามที่ให้อะไรกับสังคมครับขอบคุณน้องบิ๋ม อีกหนึ่งคำถามอันนี้ไม่ได้เขียนชื่อแต่ว่า ขอขึ้นมาหน่อยนะใครเขียนคำว่าเฮียแบลให้ดูหน่อยขึ้นมาดิ เฮียแบลให้ดูหน่อยใครครับ ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เธอสร้างภาระผู้ชายคนนี้แล้ว
เป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดจริงๆนะ
เมื่อกี้ยังร็อกอยู่เลย
จริงๆคือถ้าผมทำถนัดผมเต้นวันเดอร์เกย์กับพวกนั้นแล้วอะ
ต้องพระอืดพระอมนะพระอืดพระอมละ มา เธอเป็นคนเขียนใบนี้ใช่ไหม ดังนั้นเธออยากเห็นเขาทำท่าแบ๊วใช่ไหม
ดู
เธอสอนเขาทำสิพี่เคียวเองนะพี่ไม่เกี่ยวนะ
ถามจริงแบลนี่เอามาจากใคร ไม่ว่าผมจะไปไหนก็เหมือนกับมันตามผมไปทุกที่ ไม่เคย ไม่ ผมก็เคยคิดเลยนะผมคิดว่ามันแบบ ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเป็นอย่างนี้อีก
ถามเฮียเขาถามเฮียเขาตามที่เธอเขียนมา เฮียแบ๊วให้ดูหน่อย ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆแล้วแบ๊วร่วมกัน นู่นกล้องอยู่นู่น ไม่เห็นตรงนู้นไม่เห็น1 2 3แบ๊วให้ดู
ครับผม
ไม่คิดว่าจะมีตรงนี้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับโอเคมอบรางวัลโน่
ครับ
เดี๋ยวพี่โน่ไปเซ็นให้นะครับโอเคพี่โน่พี่ขอสามใบใบไหนก็ได้เพราะว่า ทุกใบคือความรัก ของทุกคน อยากจะให้เขาขึ้นมา พูดความรู้สึก จากสิ่งที่เขาเขียนไว้ มีบางอันนะมีบางอันที่บอกว่า คืนกกกคืนกกนกางเกงในรีดหรือยัง คืออะไรโน่มันคืออะไรพี่ไม่เคลียร์อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
คือว่าผมเป็นคนหมักหมมครับ คือว่าบางครั้งเราไปคอนเสิร์ตไปอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ย มันซักเสื้อผ้าไม่ทัน
อ๋อฝนมันตก
มันไม่ใช่เชิงฝนตกหรอกเราเก็บไว้อย่างนั้นไง เข้าใจไหม
แล้วโน่หาทางออกยังไงอ่ะ
ก็ไปห้องในลิฟต์ แล้วก็
ซ้ำตัวที่มันใส่แล้วหรือของใหม่
ไม่ครับเอาของใหม่
อ๋อ
เพราะว่าผมดมกลิ่นดูก่อน โอ้แสดงว่ายังใหม่อยู่
มันแย่ตรงที่เองดมกลิ่นก่อนนี่แหละ
ผมล้อเล่น คือว่ามันพับไว้เรียบร้อยครับ
อ๋อ
เราก็เอามา
ของใหม่ๆ
ใช่ใช่แล้วพอ ลิศก็สงสัยว่าเกงในเขาหายไปไหน ก็เลย บอกเขาว่าเออพี่ยืมไป ผมว่าน่าจะคืนไปแล้วนะผมคิดว่าน่าจะคืนแล้ว
น่าจะคืนไปแล้วเคลียร์นะครับใครคำถามนี้ใครคำถามนี้ฮะ เห็นไหมไม่มีใครยืมมอบตัวเนี่ย ใครเขียนว่า
พี่ยุงเขียนขึ้นมาเองวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยมีชื่ออยู่
เสย
น้องเสย น้องเสยอยู่ไหนฮะ น้องเสยฮะ อ๋อชื่อกลุ่มเสยอะฮะขอหนึ่งตัวแทนนะขึ้นมารับรางวัล ขึ้นมา
เสย
กลุ่มเสยไว้ เสยน่าจะย่อมาจากสวยหรือเปล่าสวยดิ เสยคืออะไรเธอขึ้นมาตอบสิขึ้นมาตอบ
เสยผมเนี่ยเหรอ
เสยผมเหรอฮะขึ้นมาสิ เตรียมของรางวัลด้วยฮะ ให้โน่เลือกอีก3โอเค ก่อนอื่นเลยอ่ะรับรางวัลครับ จากพี่โน่นะฮะแล้วเคลียร์ด้วยว่า เสยของแกนี่คืออะไร อ่ะเคลียร์ครับ
อะไรคือเสยครับ
ก็เวลาแบบไปตามงานนี้ใช่ป่ะคะก็พวกอีเวนต์หนูก็จะนั่งติดเวทีแล้วมันก็จะเป็นมุมเสย
โอ้
อ๋อ
โอ้
เสยคืออย่างนี้อ๋อเสย โอ้โห
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ตีความ พี่โง่เองตีความเป็นสวยเป็นเสยโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่โน่ขออีก4อัน3 3โอเค สีเขียวฮะสีเขียว มีบางอันนะขี้เกียจมากหวยงวดต่อไปเลขอะไรเห็นไอ้โน่เป็นเจ้าพ่อได้ไงล่ะ เก็บไว้ของแฟนของแฟน ของแฟนครับ เลือกยากด้วยเพราะทุกคำถามดีหมดเลย
มีบางคนบอกมองล่างๆบ้างมองล่างๆบ้าง
ได้ คนละล่างอ๋อนี่ พี่โน่ฮะ ผมมีหน้าที่ปกป้องคุณคุณเลือกไป รอมันย่ออีกที
มีคนถามมานี่มาด้วย
ยังไงฮะ
สลันกับโตโน่คนไหนโง่
เอา เลือกมา
ครับ
สลันกับโตโน่ คนไหนโง่กันน้องที่เขียนไว้นี้ขึ้นมาครับ ขึ้นมาเอาแกเหรอ
กลุ่มเดียวกันอีกแล้วไอ้กลุ่มเสยเนี่ย
ไอ้เสย ไอ้เสย
บางทีก็เป็นแฟนคลับบางทีก็เป็นกลุ่มทับถมอ่ะ ผมต้องตอบไหม ตอบด้วยเหรอ
ต้องตอบโน่
ไม่ให้นะทีนี้ตอบไปก็ไม่ได้รางวัล
ไม่ให้ไม่ให้
นี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกอึดอัดใจคือ ตอนที่ผมเล่นอ่ะบางทีทำไมถึงได้รางวัลก็ไม่น่าแปลกใจ แต่ว่ามันจะต่างกันอยู่คือ ผมว่าสลันนี่ นึกถึงคนที่รักเขาน้อยไป นึกถึงพ่อนึกถึงแม่น้อยไปที่สัญญากับพ่อกับแม่ไว้นะ เออใช่ใช่ กับที่สำคัญคือ คนอย่างผมไม่มีทางตายแบบโง่ๆแบบสลัน
รู้คำตอบกันแล้วนะรู้คำตอบกันแล้วนะ
คือ ผมอาจจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่นะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ว่า ผมจะไม่ยอมให้ชีวิตที่แม่ผมเหงื่อออกเลี้ยงผมมาแล้วผมต้องไปตายอย่างนั้น
ไอ้สลันไอ้สลัน
ออกเสียงดีๆนะ